สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกครับพามาดูแปลงนาข้าวครับอยู่ในช่วงของการเจริญเติบโตนะครับแล้วก็แตกกอสวยงามมากเลยทีเดียวครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับว่ามีเคล็ดลับดีๆอะไรจะเล่าให้กับพวกเราฟังสวัสดีครับ
ผมตั้มครับอาทิตย์ธรรมชาติครับ
น้องตั้มคุณอาทิตย์ธรรมชาติแปลงนาข้าวแปลงนี้อยู่เขตตำบลอะไรครับ
ตำบลโสโคกอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทครับ
ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ทั้งหมด 20 ไร่ครับ
แปลงนาข้าวของน้องตั้ม20 ไร่นะครับลงข้าวพันธุ์อะไรครับ
กข61ครับ
กข61ตอนนี้ข้าวอายุกี่วันแล้วครับ
ข้าวตอนอายุ 22 วันครับ
22 วันเป็นแบบนี้ครับน้องตั้มเล่าให้เราฟังหน่อยครับมันเป็นยังไงครับ
ข้าวแตกกอดีครับรากยาวครับ
แต่กอดีรากยาวนะครับต้นอวบอ้วนนะครับแล้วก็ใบเขียวตั้งนะครับ
ใช่ครับ ครับผม
ถือว่าสมบูรณ์ไหมครับ
สมบูรณ์มากเลยครับ
สมบูรณ์มากเลยน้องตั้มมีเคล็ดลับอะไรดีๆครับ
ตอนแรกผมก็ หมักด้วยบาวครับ2 ขวดครับ
หมักไปกี่วันครับ
15 วันครับ
หมักไป15 วัน2 ขวดนะครับทำไมถึงเอาบาวมาใช้ครับ
มันลดข้าวดีดข้าวเด้งครับแล้วก็วัชพืชได้ดีครับ
แล้วได้ผลไหมครับ
ได้ผล 100% เลยครับ
โอ้โหอันนี้คือเป็นคำพูดจากน้องตั้มนะครับที่ได้ผลลัพธ์จากการใช้อะมิโนบาวแล้วโฟทีเอามาฉีดไปกี่ครั้งครับ
ฉีดไป1 ครั้งครับ
1 ครั้ง จากการฉีดพ่นโฟทีไป1 ครั้งผลลัพธ์คืออะไรครับ
ผลลัพธ์คือข้าวแตกกอแล้วก็รากยาว กอใหญ่มากเลยครับ
นะครับแต่กอรากยาวกอใหญ่
ครับ
นะครับแล้วพวกโรคและแมลงรบกวนไหมครับ
ไม่โรคแมลงไม่มีเลยครับผม แล้วก็ลด ต้นทุนในการฉีดยาฆ่าแมลงได้เยอะเลยครับ
ช่วยลดต้นทุนในส่วนตรงนี้ลงไปด้วย
ครับ
นะครับ ต้องสอบถามน้องตั้มอีกรอบนึงครับว่าผลลัพธ์ดีๆแบบนี้เราทำมากี่รุ่นแล้วครับ
อันนี้ทำมา2 รุ่นแล้วครับ
2 รุ่นแล้ว
ครับผม
นะครับ20 ไร่รุ่นที่แล้วได้ผลลัพธ์ไปเท่าไหร่ครับ
ได้ไป24 เกวียน51 ถังครับ
24 เกวียน51 ถัง
ครับ
รุ่นที่แล้วได้ใช้ ทั้งอะมิโนบาวและโฟทีไหมครับ
ใช้ครับผม
นะครับใช้ทั้งอะมิโนบาวและโฟที
ครับ
นะครับถือว่าได้มากกว่าเดิมไหมครับ
ได้ผลผลิตมากกว่าเดิมครับผม
ที่เคยทำมาใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเคเลยครับนะครับถือว่าเป็นผลลัพธ์ที่นะครับที่น้องตั้มแชร์ให้กับพวกเราฟังแล้วก็บอกเคล็ดลับดีๆให้กับพวกเราด้วยนะครับเอาใจช่วยครับขอให้น้องตั้มมีผลลัพธ์ดีๆแบบนี้ไปเรื่อยๆครับสุดท้ายครับขออนุญาตถามน้องตั้มครับ 4Tree กับอะมิโนบาวที่เอามาใช้ในแปลงนาข้าวของเราถูกแพงอย่างไรครับ
ไม่แพงครับผมสามารถลดต้นทุนได้เยอะเลยครับ
ไม่แพงเนาะนะครับสามารถช่วยลดต้นทุนได้เยอะเลยแล้วก็เป็นผลลัพธ์อย่างที่เราเห็นครับ
ครับผม ครับ
นี่ครับความสมบูรณ์ของต้นข้าวครับ นะครับ แตกกอดี นะครับ ขยายรากไว ต้นแข็ง ใบเขียวใบตั้งเป็นแบบที่เราเห็นครับแบบนี้ฮะ นี่ครับ วันนี้ต้องขอบคุณน้องตั้มครับผมณัฐพงษ์ บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม